โอเคแฮปปี้แพลตฟอร์มออนไลน์แนวใหม่กับโปรเจกต์ 1149 คำถาม อยากรวยแล้วจะทำอะไร โอเคแฮปปี้มีคำตอบให้คุณ สร้างเงินล้านได้อย่างไรกับโปรเจกต์ 1149 แค่แชร์ วันนี้เพียงคุณตัดสินใจลงทุนเป็นหุ้นส่วนธุรกิจเพียง 1,149 บาท เพื่อสร้างเงินล้านให้กับชีวิต สุดยอดเครื่องมือออนไลน์ทางธุรกิจ รับเว็บไซต์ sale page อัจฉริยะส่วนตัวแบบนี้มูลค่า 29,900 บาท พร้อมรับผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพมูลค่า 1,149 บาทฟรี แพลตฟอร์มออนไลน์ ยุคใหม่ที่ง่ายที่สุด ระบบที่ออกแบบมาเพื่อสร้างเงินล้าน อยู่ที่ไหนก็ทำได้ ไม่ใช่เรื่องยาก เราจะเริ่มต้นสร้างเงินล้านได้อย่างไร ง่ายๆ เมื่อคุณโอนเงินสมัครเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจ และเมื่อคุณแชร์โปรโมทโปรเจกต์ธุรกิจ 1149 รายได้ช่องทางที่ 1 บริษัทจะจ่ายค่าโปรโมทโปรเจกต์ธุรกิจรหัสละ 100 บาท ยิ่งมีผู้สนใจสมัครร่วมโปรเจกต์มาก คุณยิ่งได้มาก รายได้ไร้ขีดจำกัด รายได้ช่องทางที่ 2 ช่องทางสร้างเงินล้าน มีผู้พิชิตความสำเร็จรับรายได้ 6-7 หลักต่อเดือนมากมายแล้ววันนี้ รายได้ค่าลิขสิทธิ์สาขาเครือข่ายโปรเจกต์รับสูงสุด 100 บาทต่อรหัส ลึกถึง 7 ชั้น ตัวอย่างรูปแบบการสร้างเงินล้านกับโปรเจกต์ 1149 เช่นเมื่อมีนายกสมัครเข้าร่วมโปรเจกต์ธุรกิจ 1149 คุณจะได้รับค่าโปรโมท 100 บาท เมื่อนายกแชร์โปรโมทแล้วมีผู้สนใจสมัครร่วมโปรเจกต์ 1149 กับนายก 10 คน นายกก็จะได้รับค่าโปรโมทโปรเจกต์ 1,000 บาท ว้าว ส่วนเราก็จะได้รหัสละ 100 บาทรับ 1,000 บาทด้วยจากทีมของนายก ซึ่งเป็นค่าลิขสิทธิ์สาขาในชั้นที่ 1 ของเรา พิชิตรายได้หลักล้านไม่ใช่เรื่องยาก วันนี้เมื่อคุณและทุกๆคนแนะนำโปรโมทโปรเจกต์แพลตฟอร์มเครือข่ายธุรกิจ รหัสโปรเจกต์ 1149 ที่เกิดขึ้นตามระบบในเครือข่ายออนไลน์ของคุณทุกรหัสที่เกิดขึ้นทุกๆวันจะได้รับรหัสละ 100 บาท เช่น มีวันละ 10 รหัส รับวันละ 1,000 บาท มีวันละ 100 รหัสก็รับวันละ 10,000 บาท หรือมี 1,000 รหัสก็รับวันนั้น 100,000 บาท ยิ่งมีผู้สมัครร่วมโปรเจกต์เครือข่ายธุรกิจแต่ละวันมาก คุณก็ยิ่งได้มาก โปรเจกต์ 1149 แพลตฟอร์มเงินล้านธุรกิจออนไลน์แนวใหม่ ทำง่าย ได้ง่าย ได้มาก ได้จริง โอเคแฮปปี้ ธุรกิจของคนมีฝัน